โอเคครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ โอเค ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับ Mie tv ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็มีมิวเถื่อนมาแนะนำเช่นเคยนะครับ เห็นเขาบอกว่าแจกปีกเทพทั้งสามปีกนะครับ แบบสุดยอดมากนะครับ เป็นไฟฟ้าแบบวิ่งสุดยอดอะ เราไปดูเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค ลุย คนเล่นเยอะมากนะครับ ดูคนครับ โอ้โห เดินกระตุกครับ คนเล่นอย่างเยอะครับ บอกเลย เพราะว่ามันแจกสะใจมะ เห็นไหมครับ โอ้โห แจก แจกอย่างนี้เลย บึ้มเลยนะครับ อือหือ ดาบครับ เนี่ยครับ ปีกเขาแจก อันนี้น่าจะเป็น vip สิบสอง บึ้ม vip สิบสอง มาครับ อันนี้เป็นกล่องอะไรครับ กล่องอาวุธหรือเปล่า อ๋อ กล่องอาวุธโหดครับ จัดเต็ม จัดเต็ม จัดเต็มแน่นอนครับ นี่กล่องอาวุธ ใส่ได้ไหม นี่ได้เป็นของอันนี้นะ เออ ใช่ โอเค เรามาใส่ปีกกันนะครับ แล้วเราจะมาลองปีกกันว่าปีกมันสวยแค่ไหน กดใช้สามอันเลย บึ้ม ลองปีกตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะเลิศเลอขนาดไหน จึ้ม เอาผมใส่ โอ้ย ผมยังไม่ใส่ปีกอ่ะเนี่ย โอเค ผมใส่ปีกแล้ว มา ดูนะครับ ปีกนี้นะ บึ้ม โอ้โห สวย สวยมากครับ โอ้โห ปีกโคตรสวยเลย ไฟฟ้าแตกเลยนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ เป็นน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำแข็ง ไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สีม่วงนี่เป็นอะไร เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า เป็นของม่วงเนาะ มาดูของม่วงกันนะครับ บึ้ม โอ้โห อ๋อ ของม่วงเป็นไฟ ธาตุไฟ เนี่ยผมชอบธาตุนี้มาก ธาตุไฟฟ้า ธาตุหิมะก็สวยนะ หิมะวิ่งเลย ปุ๊บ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  นี่แหละผมใส่หิมะนี่แหละเนาะ ใส่ไฟก็เท่นะ อ่า โอ้ ลอยเอาเลยนะครับ ลอยเลยนะ ปุ๊บ สวยสวย ผมชอบปีกมากเลย นะ เราไปดูเพชรข้างในกันมันมีอะไรบ้าง โอ้โห มีเพชรขายครับ เพชรไม่ล็อก เย็ดเข้ มีเพชรขายด้วยนะครับ จัดว่าสุดยอดครับ เซิร์ฟนี้ จัดเต็มแน่นอนครับ มีเพชรขายด้วย มีเงินขาย มีเพชรล็อกขายครับ มีเพชรไม่ล็อกขาย โอ้โห สุดยอด เพชรไม่จำกัดครับ อือหือ เรามาดูหินเขียวกันนะครับ หินเขียวก็เป็น standard ทั่วไปเนาะ อันดับ ดูได้ครับ อันดับดูได้ นี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อือหือ ไม่ใช่ปีกแฟชั่นเนาะอันดับหนึ่งโอ้โจรสลัดด้วยเนี่ย อันนี้เป็นอันดับสองนะครับ อันดับสองก็สวยเนาะ โอเค โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยนะครับ ใกล้จะถึง หมื่นแล้วนะ อีกนานนี่แหละผมว่า ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เนาะ ถ้าว่างนะครับ โอเค ผมก็ลากันตรงนี้นะครับ บ๊ายบาย